สี่คุณสมบัติของคนที่มีพระสมเด็จไว้ครอบครองหรืออยู่ในคอ สี่คุณสมบัตินั้น คืออะไร ท่านลองไปพิจารณาดูนะครับ จากประสบการณ์ผมที่สะสมพระมาประมาณสี่สิบปีนะครับแล้วก็มีสมเด็จผ่านมือมาพอประมาณ นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพบกับผู้คน มากมายนะครับที่มีพระสมเด็จอยู่ในคอ นะครับ จากประสบการณ์ผมมักจะมีสี่คุณสมบัตินี้อยู่ในตัวของคนคนนั้น ลองดูซิว่าทุกท่าน นะครับมีคุณสมบัตินี้อยู่หรือเปล่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับข้อหนึ่งนะครับคนที่จะมีสมเด็จไว้ครอบครองหรืออยู่ในคอนะครับเป็นเจ้าของสมเด็จแท้ๆนะครับแท้ๆนะฮะอาจจะอาจจะเป็นวัดระฆังบางขุนพรหมเกศชโยที่แท้ๆนะครับ มักจะมีข้อที่หนึ่งเลยครับคุณสมบัติข้อที่หนึ่งคือ จะมีการรักษาศีลห้า นะครับผมสังเกตหลายคนครับที่ผมพบเจอมานะครับคนเหล่านั้นส่วนใหญ่ นะครับจะ รักษาศีลห้าค่อนข้างค่อนข้างดีหรือค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติหนึ่งของการเป็นคนดีนั่นเองนะครับการเป็นคนดีมีโอกาสที่จะได้ครอบครองพระสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับข้อที่สองนะครับ นะครับ จากที่ผมเจอมาตลอดร่วมสี่สิบปีนะครับคือ คนคนนั้นจะแต่งตัวสะอาดสะอ้าน ผมมักจะเจอคนที่เป็นเจ้าของพระสมเด็จส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แต่งตัวสะอาดสะอ้านไม่สกปรกไม่ซกมก นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่แบรนด์เนม นะฮะโอ้หรือว่าต้องใส่เสื้อเวอร์ซาเช่หรืออะไรไม่จำเป็นเลยครับเขาก็แต่งตัวแบบพอเพียงแต่เนื้อตัวสะอาดสะอ้านใส่เสื้อเชิ้ตนะครับเอ่อใส่เสื้อผ้าไม่แบบกระลุ่งกระลิ่งนะครับตาม ตามความพอเพียงตามฐานะแต่ เสื้อผ้าสะอาดตัวสะอาดผมเผ้าหวีเรียบร้อยนะครับมักจะเป็นคุณสมบัติหนึ่งเลยครับที่ จะมีคุณสมบัติที่จะมีพระสมเด็จอยู่ในคอของเขา มันเป็นบุคลิกนี้จริงครับคือเอาว่าแต่งตัวสะอาดสะอ้าน ไม่เคยเจออยู่ในคนที่แต่งตัวสกปรกซกมกนะครับอันนี้คือจากประสบการณ์ผม คุณสมบัติข้อที่สามครับที่ผมมักจะเจอว่าสมเด็จอยู่ในคอเขาหรือได้ครอบครองครับคือคนที่พูดจาไพเราะ นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่า character ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนั้นท่านเป็นคนพูดจาไพเราะ นะจ๊ะนะจ๋านะครับอย่างที่เราเคยได้อ่านหนังสือมาหรือได้ความรู้มา ท่านเป็นคนพูดจาเพราะนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่จะมาได้พระเครื่องของท่านนั้นก็จะเป็นคนที่พูดจาดีพูดจาเพราะนะครับไม่พูดจาหยาบคายหยาบโลน นะครับแบบหยาบคายมากๆมักจะไม่มีคนเหล่านั้นจะเป็นคนสุภาพ เรียบร้อยพูดจาดีนะครับพูดจาไม่ถากถางใครและไม่พูดจาหยาบคายนะครับเท่าที่ผมเจอ แต่ถ้าจะเป็นคนที่พูดจาไม่เพราะก็มักจะเป็นคนที่แบบว่า พูดจา ตรงไปตรงมาชัดชัดเจนแต่ไม่เพราะ นะครับไม่โกหกตอแหลว่างั้นเถอะนะครับก็อาจจะมีคนแบบนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นคนที่ เอ่อซื่อสัตย์ไม่โกหกไม่ตอแหลไม่แบบว่าไปพูดจากระทบกระทั่งใครอย่างนี้นะครับเพราะนั่นคือข้อที่สามคือผมให้หัวข้อว่า พูดจาไพเราะ นะครับ นะลักษณะนี้นะและคุณสมบัติสุดท้ายนะครับที่ผมเจอว่าเขามีพระสมเด็จไว้ในครอบครองแท้ๆ นะหรือส่วนใหญ่จะอยู่ในคอเลยนะก็คือคนที่เป็น สวดพระคาถาชินบัญชรได้ นะครับ คนที่สวดพระคาถาชินบัญชรก็น่าจะ มีเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ดึงดูดนะครับดึงดูดเอาพระสมเด็จ ของสมเด็จโตพรหมรังสีมาได้ครอบครองนะครับเหมือนกับเป็นการผูกพันนะครับกับองค์สมเด็จโตนะครับแล้วก็เป็นคาถา หลักที่ใช้ในการปลุกเสกพระสมเด็จของท่าน นะครับอันนี้นะฮะ ก็คุณสมบัติสี่ข้อนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะคนที่ได้เป็นเจ้าของพระสมเด็จนะครับอย่างที่ผมบอกมาส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะฮะ <coughs> ที่เจอเจอนะที่เจอเจอนะครับคือคือคือหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ เป็นนายทหารหรือนายตำรวจที่เป็นน้ำดี นะครับที่เป็นน้ำดี นะครับน้ำไม่ดีเราจะไม่พูดถึงนะครับนะข้าราชการที่เป็นน้ำดีไม่โกงไม่กินนะครับลักษณะนี้นะฮะหรือที่ปรึกษา รัฐมนตรีนะครับที่เป็นที่ปรึกษาที่ค่อนข้างมีอายุหน่อยที่ผมเจอนะครับก็จะมีสมเด็จอยู่ในครอบครอง เท่าที่ผมเจอถ้าเป็นข้าราชการก็ข้าราชการน้ำดี นะครับรัฐวิสาหกิจ หรือจะเป็นอาจารย์นะฮะอาจารย์ที่สอนในมหาลัยนะครับหรือจะเป็น คือคนที่แบบเรียบง่ายนะครับเป็นคนดีในสังคมนะครับส่วนใหญ่จะเจอในคอคนเหล่านั้น แต่ถ้าไปเจอพวกที่แบบว่านิสัยไม่ค่อยน่ารักอันธพาล ร่ำรวยแต่เป็นคนไม่ดีมักจะมีพระเกอยู่ในคอแต่เข้าใจว่าเป็นพระสมเด็จ ต่อให้เช่ามาเป็นหลายๆล้านก็อาจจะได้พระเกเพราะบารมีเขาไม่ถึงหรือถ้าได้พระไม่นานก็ต้องอันตรธานหายไปจากไปอยู่ในมือคนอื่นแทนพระสมเด็จไม่คู่ควรกับคนเหล่านั้นนะครับสรุปว่าสมเด็จจะอยู่กับคนที่นะครับรักษาศีลห้า นะครับแต่งตัวสะอาดสะอ้านไม่ซกมกพูดจาดีพูดจาไพเราะนะครับหรือ หรือเป็นคนดีนั่นเองฮะคือคนดีไม่จำเป็นต้องร่ำรวยนะครับและที่สำคัญคือสวดพระคาถาชินบัญชรได้ ทุกท่านมีคุณสมบัติสี่ข้อนี้แล้วหรือยังนะครับนะครับบางทีถ้าท่านยังไม่ครบก็อาจจะทำตัวให้มีคุณสมบัติจากประสบการณ์ผมร่วมสี่สิบปีที่ได้เห็นคนที่ครอบครองสมเด็จมักจะมี character หรือบุคลิกอุปนิสัยสี่ข้อนี้ ลองไปคิดดูนะครับแล้วลองไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ สวัสดีครับ